ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมา แจกในส่วนของตั้งค่าคนดังนักสตรีมเมอร์อีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าปกกันแล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านของ Killua นะครับ ทุกคนก็คือวันนี้มีตั้งค่าของ Killua นะครับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่ามาอัปเดตให้ทุกคนนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือหลายคนขอมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าอยากได้ตั้งค่าคนดังอยากได้ตั้งค่าของ Killua นะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับพี่ก็ไม่เคยขัดอยู่แล้วนะครับพี่ก็ไปหามาให้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะก็คือส่วนมากนะครับพี่ไม่ค่อยทำตั้งค่าของคนดังแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับก็คือแบบว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะคนดังส่วนมากเริ่มเลิกเล่น Free Fire นะครับเนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรม หรือว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าคนดังให้ทุกคนขอมาละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้ละกันนะครับทุกคนอยากได้คนไหนอะไรไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนวันนี้เป็น Killua นะครับทุกคนก็แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็คือเป็นตั้งค่าที่โคตรจะดีเลยนะครับเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือสำหรับตั้งค่าตัวแรกนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือแบบว่าพี่จะเริ่มจากการแบบว่าตั้งทั่วไปก่อนเลยแล้วกันนะครับอันแรก Killua ใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะ Android ก็สามารถตั้งได้ iOS ก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะใครว่าหมดเท่านี้นะครับทุกคนยังมีอีกนะครับเนาะก็คือ สำหรับทั่วไปเราตั้งสองร้อยแล้วนะครับกล้อง Red Dot ก็ตั้งอยู่ที่สองร้อยเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งได้เลยนะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับกล้อง Red Dot เป็นกล้องที่ติดกับปืนตอนแรกนะครับเนาะทุกคนสามารถตั้งได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ตั้งอยู่ที่สองร้อยเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับ Killua ก็ตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับทุกคนก็ถือว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือขอกันมานะครับวันนี้ก็จัดให้นะครับก็คือ Killua ตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับถามว่าดึงหัวดีไหมนะครับก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือพี่ไป test มาทั้งหมดแล้วนะครับรวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโอเคมากๆเลยแหละนะครับเนาะก็เข้าหัวง่ายเข้าหัวดีนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้นะครับไม่เสียหายนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเป็น scope คูณสี่นะครับเนาะ Killua ตั้งอยู่ที่นี่เลยนะครับทุกคนก็คือโทษทีนะครับก็คือ scope คูณสองนะครับตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ scope คูณสี่ตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนเออพี่พูดผิดนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็คือ scope คูณสอง หนึ่งร้อยแปดสิบ scope คูณสี่ สองร้อยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถตั้งตามได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนลำกล้อง sniper ตั้งอยู่ที่แปดสิบเท่านั้นนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็เอาไปตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่แปดสิบเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเรียกได้ว่าเป็นมุมมองอิสระนะครับก็ตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับรวมทั้งหมดในขั้นตอนแรกนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสองร้อยนะครับเนาะแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็มีแปดสิบนะครับทุกคนจำแค่นี้พอนะครับแล้วก็ไปตั้งได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือการควบคุมพี่เสริมให้แล้วกันนะครับก็คล้ายๆ Killua ตั้งเลยนะครับแต่ Killua เขาเล่นในคอมนะครับอาจจะมีแบบว่าการปรับในคอมเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าทุกคนตั้งตามนี้นะครับเนาะทุกคนก็จะเล่นในมือถือสะดวกขึ้นและ smooth ขึ้นที่สำคัญก็คือไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตั้งค่าของเราที่เราตั้งมาด้วยและจะเข้าหัวดีมากๆด้วยนะครับทุกคนก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับก็ให้เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่สามก็ให้เปิดนะครับอันที่สี่ให้เปิดอันที่ห้าให้เปิดอันที่หกให้เจ็ดให้เปิดนะครับแล้วก็อันที่แปดให้เปิดนะครับทุกคนก็ที่เหลือนอกจากนี้นะครับที่พี่ไม่ได้แนะนำนะครับสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเปิดปิดตามที่พี่แนะนำเท่านี้พอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในจุดนี้นะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับการตั้งค่าการควบคุมนะครับเนาะเพราะว่ามันจะควบคุมทุกอย่างในเกมนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือมันจะทำทุกอย่างหน้าที่ทุกอย่างในเกมด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับจะมีสามขนาดนะครับมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่สี่สิบสามนะครับเนาะมือถือหน้าจอที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ห้าสิบสามได้เลยนะครับส่วนมือถือที่แบบว่า หน้าจอใหญ่ๆนะครับเนาะหรือว่า ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นในแผ่นในคอมนะครับก็ตั้งอยู่ที่หกสิบสามได้เลยนะครับส่วนลูกศรสีแดงไม่ต้องตกใจนะครับว่าเป็นอะไรนะครับก็เป็นตำแหน่งการวางปุ่มบวกกับการดึงหัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับมันจะเข้าหัวดีนะครับและที่สำคัญนะครับจุดนี้สำคัญมากๆด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าอย่าพลาดละกันนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับเนาะยังไม่อีกนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือกราฟิกนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งกราฟิกไม่เหมาะสมกับมือถือนะครับก็เรียกได้ว่ามันจะไม่สามารถนะครับเนาะก็คือ จะพูดยังไงดีนะครับ มันจะไม่สามารถ ดึงหัวได้นะครับเนาะทำให้มือถือของเรากระตุกนะครับ ก็แนะนำเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานสำหรับมือถือไม่แรงนะครับ ส่วนมือถือแรงตั้งเป็นมาตรฐานหรือว่าระดับสูงได้เลย ปิดแค่เงานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือจุดต่อมาเป็นเรื่อง ดี พี ไอ นะครับสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับ หรือว่าตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือถามว่าต้องได้ตั้งไหมนะครับสำหรับตั้งค่า Killua นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อยากตั้งก็ได้ ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้า คนไหนที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ สำหรับ iOS นะครับเนาะส่วน Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย หา เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับก็เลือกตั้งได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหรือว่าตั้งค่าของ Killua ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆ อยากได้ตั้งค่าใหม่ๆของ Killua นะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ทุกคนสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำตั้งค่าของ Killua นะครับประมาณเกือบปีแล้วนะครับเนาะก็วันนี้นะครับมาอัปเดตให้แล้วนะครับ อยากได้คนดังคนต่อไปเป็นใครนะครับ ก็บอกมาได้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพี่จัดให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนนะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย